สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดียามเช้านะครับ นี่ก็ พาไปชมหมูนะครับ หมูแม่พันธุ์ แม่พันธุ์แลนเลดเนี่ยครับ เกิดปัญหาครับพี่น้องครับ หลัง หลังผสมนะครับ หลังผสม แล้วตัวนี้ผ่านรอบแล้วนะครับ ผ่านรอบแล้ว แล้วก็ มาสังเกตเบิ่งอยู่ สามสี่ วันเนาะครับ ว่า ขาด้าน ด้านนี้แหละครับที่มองเห็นอยู่นี่ก็ มันรู้สึกว่าจะบวมๆขึ้นมา บ่รู้ว่าเป็นอิหยังนะครับ แล้วก็ สังเกตเบิ่งภายนอกแล้วก็บ่บ่มีแผลนะครับ ตอนผมสังเกตเบิ่งบ่มีแผลนะครับ แต่ว่าตอนนี้ตอนนี้ มันมันมันเกิด แผลแตก มันมีมันมีแผลครับตอนนี้ แล้วก็มีเหมือนจะมีน้ำหนองแหน่ แล้วก็ขาบวมผมรู้สึกว่าบวม แต่ตอนนี้มันมันลดลงมาแหน่จักหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งด้านหลังเนาะว่า มันจะเป็น มันจะเป็นเหมือน มันเหมือนเป็นกระดานเป็นไตๆนะครับ จาก ที่ผมเบิ่งภายนอกเนาะแต่ตอนช่วงสังเกตเบิ่งมันจะบ่มีแผลนะครับ แต่ตอนนี้มันมันจะเป็นแผลน่าจะเป็น ฝีหรือจั่งใดนะครับนี่ครับ ด้านหลัง ผสมพันธุ์แล้วครับขาด้านขวาเนาะครับ ผมก็บ่กล้าฉีดยานะครับ ถ้าฉีดไปตอนนี้คือ เขาท้องอ่อนๆนี่ครับ คือมีสิทธิ์จะ <coughs> เขามีสิทธิ์จะ ไอ้หลุดนะครับ ลูกเขาข้างในจะหลุด นี่ครับสังเกตเบิ่งเป็นแผล นี่มันมันจะเป็นไตๆมันจะเป็นเป็นกระดาน ช่วงนี้นะครับ มันจะเป็นแข็งๆแต่ตอนนั้นหรือแผลมันอยู่ต่ำผมก็บ่ได้ สังเกตเบิ่งว่าแผลมันจะ แผลมันมองบ่เห็น มองเห็นบ่ชัดเจนจั่งซี้นะครับ แล้วก็มื้อนี้ผมจะมาล้าง มาล้าง นี่นี่เป็นน้ำเกลือนะครับ ผมจะฉีดล้างโดย ถ้าบ่อยากฉีดยาเนาะครับ นี่ผมจะเอาน้ำเกลือเข้าไป ล้างก่อน นี่คือ เราจะรักษาภายนอกก่อนนะครับ ก็จะรู้สึกว่าจะแสบๆนะครับเพราะว่ามันเป็นน้ำเกลือเนาะ แล้วก็ผมจะเอา ไอ้ เบตาดีนเนาะครับ รักษาภายนอก เบตาดีนหรือว่าจะเป็น ตอนนี้มีมีเบตาดีนนะครับ จะใส่เบตาดีนไปก่อน นี่มันก็จะ บ่ทันอยากฉีดยาเนาะ ตัวนี้ก็เป็นน้ำเกลือคือกันครับเดี๋ยวจะฉีดเข้าไป น้ำเกลือคือกันครับ นี่นะครับ ฉีดเข้าไป จะล้างสิ่งสกปรกออกมานะครับ แต่โชคดีเนี่ยนะครับที่แมงวัน ช่วงนี้แมงวันเข้ามาบ่ได้นะครับ แต่ว่าก็เราจะป้องกันโดยการเอา เอายาตัวหนึ่งมามาใส่นะครับ เอาจะผมจะเอายัดยัดเข้าไป ป้องกัน หนอนแมลงวันเนาะครับ โอ้ บ่รู้ว่าเกิดจากสาเหตุหยังนะครับแต่เป็นฝีหรือว่าเป็น มาตำอิหยังสักอย่างเนาะครับ นี่จะเป็นเบตาดีนเนาะครับพี่น้องครับ จะรักษาภายนอกไปก่อน คงจะหลายวันนะครับ เทื่อแผลจะแห้ง เราก็รักษาตามอาการไปก่อน ตอนนี้แม่ก็บ่มีไข้บ่ บ่มีอันนี้นะครับ แต่ว่าก็ กินอาหารได้ปกติก็บ่เป็นหยังนะครับ เพียงแต่ว่าแต่ตอนนี้ เพียงแต่ว่ามันมันมันจะบวม บวมขึ้นหลายเนาะครับก็แต่แต่ก่อน สังเกตเบิ่งมันจะบวมแรงกว่านี้นะครับ แต่ว่าผมมาเบิ่งแผลมันบ่มีนะครับ แต่ว่าผมบ่บ่ได้สังเกตเบิ่งด้านล่างก็ ก็บ่รู้นะครับว่า มันมันมีแผลด้านล่าง นี่ฉีกเข้าไป หรือถือโดนกับพื้น อันนี้ก็บ่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวผมจะมาล้างแผล อีกรอบในตอนเย็นนะครับ คือสุขภาพแม่ก็ยังคง แข็งแรงปกติเนาะครับ คือว่าช่วงเช้านี่ก็บ่บ่ได้มา มาอาบน้ำเนาะครับก็คือเพียงแต่ กวาดขี้ออกเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวตอนแลงมาล้างอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็เหมือนกับ เรา ล้างมดลูกแหละครับพี่น้อง คือล้างมดลูกก็ต้องใช้ ไอ้เบตาดีนแล้วก็น้ำเกลือจั่งซี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวช่วยกันล้างล้างช่วยกันเนาะครับ ผมจะเก็บไว้นี้ เดี๋ยวตอนแลงก็จะเอา เอาเบตาดีนมาเพิ่มนะครับ ก็ คงจะสมบูรณ์อยู่ครับ แต่แม่เขาก็จะคงแข็งแรงเหมือนเดิม แต่ว่าเพียงแต่ว่ามีแผลภายนอกเท่านั้นเอง แต่ว่ากับผมก็เห็นแมง แมงวันมาตัวสองตัวอยู่ครับ เดี๋ยวตอนแลงจะเอายา ตัวหนึ่งมาใส่เพื่อป้องกันหนอนแมลงวันเนาะครับ ครับ ก็เป็น ความสะเพร่าของ ของผมเองนะครับ ว่าก็บ่บ่ได้เบิ่งบ่ได้สังเกตหมู บ่ได้สังเกตไอ้ เบิ่งแผลเขา ไอ้ ให้ดีนะครับก็ ทำให้เกิดการ เกิดแผลใหญ่ขึ้นนะครับ เกิดแผลใหญ่ขึ้นแล้วมันมัน จะรักษานานหายเนาะครับ แผลภายนอก เดี๋ยวมาเบิ่ง อัปเดตอีกทีนะหนึ่งนะครับ ว่าแผลมันจะ หายดีบ่นะครับ